เริ่มเก็บ นี่
โชว์ขาหน่อย
อุ้ยนี่นี่นี่สะออน
บัว
เนี่ยพอละ
ดู
อู้
ขาโคตรใหญ่เลยอะ
อู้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 ย งามงามขนาดเลย
บัว
เห็ดแตรขาเหลือง มารอบสุดท้ายรอบนี้ นี่
เนี่ยพอยัง
ตัดตัดนี่ตัดนี่
เดี๋ยวก่อน เอาโชว์หน่อย สวยมาก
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 อืมสวยมาก
พอ สวยอะเดี๋ยววันนั้นเราเจอเยอะกว่านี้นะตุ้ม
อืม
โอ้ยลุกไม่ไหวแล้วเข่า งานเนี้ย